สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ค่ะ วันนี้นะคะมดก็พาพี่ๆเข้าสวนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านที่เราได้ทำการปลูกฝรั่งไว้นะคะ แล้วก็ลูกพี่ของเราเจ้าประจำลูกพี่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงเลย
เก็บฝรั่งครับกิมจูครับ
ค่ะ อากาศก็ร้อนนะ ร้อนอบอ้าวเนาะไอ้เนาะ
อบอ้าวแดดไม่ค่อยมีฝนตก
แดดบ่มีนะเจ้า อู้เมียงดีกว่า อู้กับวินัยก็ต้องอู้เมียงนะเจ้า
เป็นคนเมียง
<laughs> อ๋อ อันนี้มันเป็นอย่างเนี้ยไหน
โดนแดดโดนแดดช่วงที่ว่ามันแดดจัดเสียไปเลย
โอ้ย
แต่นี่ดีกินอยู่
เสียดายอ่ะ
ช่วงบางช่วงที่ว่า
เสียดายมากๆเลย
ฝนมันหยุดแล้วแดดมันจัดมันร้อนเนี่ย
แดดจัด
ขนาดห่อห่อถุงไว้แล้ว
เอาขวางเลยกะ
เออซึ่งเป็นปุ๋ยพื้นนี้พื้นต้นมาขั้นเลยเป็นปุ๋ยเลยมันไม่ได้มีแมงวันท้องนี่แหละ
ตอนนี้นะเจ้าก็อากาศร้อนมากๆเลยนะ แล้วก็เขาก็ลืมเอาหมวกมานะเจ้าก็เลย ต้องมีตัวนี้ผ้าโพกหัว
แมงมาเก็บ
นี่ก็เป็นกิมจูที่เขาได้ปลูกไว้นะเจ้า ปลูกไว้มือแล้วเนาะ ประมาณกี่ปีอะ
น่าจะสามสามปีแล้วมั้งต้น
ต้นนี้ก็ประมาณสามปีแล้วนะเจ้า ลูกโตมากๆเลยทุกคน นี่งาม
นี่ก็จะเก็บนะครับเป็นไกลตัดกิ่งมาเนาะอ่ะเป็นเปื่อยเลย
ไอ้บอกว่ามันจะกิ่งมากอะ
อยู่บนบ้านน้ำตัวเนี้ยต้องมาได้เก็บ
อืม
นี่ก็เก็บเลยเนาะต้นแก่แล้ว
อืมแล้วแต่ตัวต้องการ
น้ำขังไว้หัวน่ะทุกอย่างไม่ใช่ได้ละแต่พวกแกจัดน้องเนาะ
อืมได้เอานี่ แล้วเห็นว่า นี่จะชีกก็
เดี๋ยวติดควันกัน
ไอ้จะเป็นขายก็
แบ่งขาย ขายดูเขากินแบบนั้น เหนียวมาก
โอเค เห็นปะ
นี่นะครับ กิมจูขนาดใหญ่
อืม กลางกลางกลางไว้กลางกลางเอออ่ะ เคยเดี๋ยวเขาไปแค่นะ
เต็มถังแล้วนะ
ใช่ และนี่นะคะก็คือผลงานของฮิวมัสล้านปีอินทรีย์แม่เมาะที่มดได้ใช้กับต้นฝรั่งกิมจูของเรานะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ เป็นดินที่ มีความเหนียวแล้วก็เป็นหินปนด้วยค่ะ แต่พอเราใช้ฮิวมัสไปประมาณสามปีนะคะ พืชหรือว่าต้นฝรั่งของเราก็จะดกแบบนี้เลย เนื่องจากพอเราใช้ฮิวมัสไปแล้วอะค่ะ ดินในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีโครงสร้างที่ดี พอดินมีโครงสร้างที่ดีบวกกับพืชได้กินอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ก็จะทำให้ต้นฝรั่งของเรานะคะ ดกๆแบบนี้เลยที่เห็นอยู่ในถุงนี้ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูที่ รอการเก็บนะคะ นี่มีลูกอยู่ และวันนี้นะคะก็เราก็ได้เก็บไปนะคะ เยอะมากๆเลยพี่ๆค่ะ <laughs> เต็มถังแล้วนะคะ เราก็จะเก็บไปรับประทานแล้วก็แบ่งขายด้วยนะคะ เอ่อ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การใส่ฮิวมัสก็คือการปรับโครงสร้างของดิน แต่ทางนี้ทางนั้นค่ะ เราจะต้องดูแลในเรื่องของวัชพืช แล้วก็ศัตรูพืชด้วย และที่สำคัญต้องห่อแบบนี้ด้วยนะคะ งั้นก็จะเป็นผิวกระด่างกระดำ และที่สำคัญค่ะ นี่เมื่อเราเก็บช้ามันก็จะมีส่วนที่แบบเอ่อเสียไปบ้างนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ นอกจากที่เราจะใช้ฮิวมัสในการปรับโครงสร้างของดิน จะต้องดูแลเรื่องเหตุปัจจัยต่างๆด้วยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ มดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆค่ะ ที่ทำการเกษตรอยู่ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจฮิวมัสในการปรับโครงสร้างของดินก็สามารถทักแชทหรือว่าทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ มดยินดีให้บริการค่ะ